มาดิมา จริงมันขึ้นมาไอ้สัตว์ ไอ้สมิง ขึ้นมาดิ ขึ้นมา
ทวดเรารอจังหวะก่อนนะ
ขึ้นมา ขึ้นมา เก่งไม่ใช่เหรอฤทธิ์เยอะไม่ใช่เหรอ ขึ้นมา มา
นิ้วลงมานิ้วนิ้วนิ้ว จับมันได้แล้ว จับมันจับมัน เดี๋ยวพี่เอาเล็บไปอย่างกูจัดการมัน
แล้วพี่เล็กก็ท่องคาถาทุกคน
มึงกล้าได้ไงมึงมา เป็นรูปร่างอาจารย์กูเนี่ยฮะ
แล้วอาจารย์อ่าขอแมวแล้วอ่า อ่า
มึงกล้าเล่นกับอาจารย์กูขนาดนี้เหรอฮะ
แล้วขอแมวแล้วอ่า อ่า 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 อ่า
อยู่นิ่ง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเลเกลเคนะครับทุกคนก็ วันนี้นะผมเนี่ยได้มากับ น้อง ชายผมนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไป จับไอ้สมิงตัวที่ผมเนี่ยได้เจอกับพวกเพื่อนๆกันนะทุกคนก็วันนี้ก็ให้น้องเนี่ยขึ้นมาช่วยด้วยก็เพื่อนๆเนี่ยไม่ว่างกันนะก็ผมว่า เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะจับตัวมัน ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะก็ไปรอลุ้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาหรือเปล่า เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันไม่ค่อยออกมาทุกคนก็โอเคเดี๋ยว เดินทางไปกับน้องกันเลยทุกคนเพราะว่าต้องเดินทางไปอีกไกลนะก็ตอนนี้เราอยู่บนหน้าผาละ หน้าผาที่ขึ้นมาประจำโอเคเนียวเดี๋ยวเราไปกันเลยน้อง ไปนะครับทุกคน ก็เมื่อคืนเนี่ย ไอ้สมิงตัวเนี้ย ได้เอาพวกผมเหนื่อยเลยนะ มอนมองไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามันตอนคืน แต่ส่วนมากจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าที่ มันเนี่ยจะออกมาตอนคืนนะ แต่ตอนเช้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ ที่มันจะออกมา เพราะว่าวันนี้ ผมคิดว่าจะจับมันให้ได้เลยนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยผมไม่กลับแน่นอน ต่อให้มืดแค่ไหนก็ตามนะ ก็ เมื่อคืนเนี่ย ผมจะ ลองใช้ วิชาที่อาจารย์เนี่ยได้สอนมานะ แต่ประเด็น มันตอนคืนเกินนะทุกคนก็ ยากที่จะจับตัวมันแล้วก็ ยากที่จะเห็นตัวมันนะ ก็เลยจับมันไม่ได้ นี่นิ้วน้องถึงห้างอะ เหมือนว่าฝนจะตกแล้วด้วยนะ เนี่ย เมื่อคืนมันได้แปลงกายมาเป็นเอกมาเรียกเราอะ เนี่ยต้องระวังนะน้องเพราะว่าไม่รู้มันจะแปลงกายมาเป็นใคร เมื่อคืนตรงนี้เลย แล้วเมื่อคืนเนี่ย ผมตกจากต้นไม้นะข้างบนนู่นเลยทุกคน ตกลงมากิ้งตรงนี้นะ โหแบบตอนที่เฟิร์นเนี่ยโผล่มานะก็เลย รีบลงมาหน่อยก็เลยตก มาดูรอบๆกันนะว่า จะมี อะไรแปลกๆหรือเปล่า นี่ก็ได้น้อง ชายผมเนี่ยมาช่วยนะทุกคน มาช่วยจับไอ้สมิงกันนะนิว ก็ถ้าใครจำได้นะครับน้องคนนี้นะครับเคย ไปช่วยผมเนี่ยปราบโจรที่จะขโมย ทองในวิหารนะเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยบังเอิญเจอพอดีนะนิวนะ
ใช่ครับ
ก็เลยแบบ จัดมันซะยับเลย เดี๋ยวเรารอดูมันก่อนว่า จะมีเสียงมาจากทางไหนหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะ กลิ่นอะไรเนี่ยมันก็เริ่มจะหายนะ กลิ่นตัวเราเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ได้ยังไงนะแต่ผมว่าตรงเนี้ยมันจะมีร่องน้ำอยู่ทุกคน มันจะมีร่องน้ำแต่แล้วมันต้องมีน้ำแน่มันเลยมากินตรงนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าตรงที่พักของมันจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน แต่แหล่งที่มาประจำเนี่ยคือตรงนี้เลยตรงห้างนี่เลยนะ ไปโอเคเดี๋ยวถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมเนี่ยจะ อัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลยนะก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งรอไปก่อนนะนิวนะ
โอเค
ก็ทุกคนตอนนี้ผมเนี่ย มีแผนกับน้องนะ คือว่าผมเนี่ยจะให้น้องเนี่ยรออยู่ด้านบน นิวพร้อมไหมนิว
พร้อมครับ
นู่นนะน้องก็จะรอด้านบนนะส่วนผลผมเนี่ยก็จะ เข้าหลังนะเวลาตอนที่มันมาเพราะว่าเวลามันมาเนี่ยมันจะไม่สนใจด้านล่าง มันก็จะมาอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุ้นพร้อมๆกันว่ามันเนี่ยจะมาตอนไหนนะแล้วผมเนี่ยจะเอาผ้าถุงเนี่ยคลุมหัวนะ แล้วก็ใช้วิชาที่ได้มาจากอาจารย์เนี่ยจัดการมันทันทีเลย ก็ผมเนี่ยจะต้องท่องคาถาไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนจังหวะนี้ ก็ขอ รอมันก่อน เดี๋ยวมันมาเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลย เนี่ยน้องแกก็ ผมบอกแผนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้ และเหมือนฝนเนี่ยจะตกลงมาแล้วด้วย โอเคเดี๋ยวเราเราเนี่ยรอกันแป๊บหนึ่ง ก็ต้องใช้ความเงียบนะ
สมิงออกมา
ทุกคนตอนนี้ผมให้น้องเรียกนะแล้วก็ได้ยินเสียงเดินนะ
สมิง ออกมา
แล้วนี้ผมเอาผ้าถุงมา เดี๋ยวเราจะไปกันตอนนี้ผมแอบอยู่หลังหินนะ
ออกมาไอ้สมิง
แล้วก็มีเล็บพญาครุฑอยู่นี่
ไอ้สมิงมึงออกมา
นี่นะเล็บพญาครุฑนะผมจะบอกทุกคนให้ผมเนี่ยได้ตัดไปแล้วนะ ส่วนหนึ่ง นี่นะครับ
อยู่ไหนสมิงออกมา
แล้วก็กิน
กูมาหามึงแล้วมึงออกมา มึงมาเหรอ
เฮ้ยทุกคนมาแล้วนะ ตอนนี้มาแล้ว มันแปลงกายเป็นอาจารย์อีกแล้วนะ
มาเลยมา ไอ้จีมันขึ้นมาไอ้สัตว์ ไอ้สมิง ขึ้นมาดิ ขึ้นมา
ทวดเรารอจังหวะก่อนนะ
ขึ้นมา ขึ้นมา เก่งไม่ใช่เหรอฤทธิ์เยอะไม่ใช่เหรอ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ฤทธิ์เยอะไม่ใช่เหรอวะ มิงอะ ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ทำอะไรมึงขึ้นมา ขึ้นมา ทำอะไรกูได้หรอฮะ ขึ้นมา
นิ้วลงมานิ้วนิ้วนิ้ว จับมันได้แล้ว จับมันจับมัน เดี๋ยวพี่เอาเล็บพยาคุณจัดการมัน
เอาเลยพี่ อยู่นิ่งอยู่วะเฮ้ย ลิ้นมึงเยอะเหรอลิ้นมึงเยอะเหรอ ลิ้นมึงเยอะเหรอ ลิ้นมึงเยอะเหรอ มันเลยพี่
เหมือนว่า มันจะโดนทางเล็บพยาคุณแล้วก็ ประจำเดือนผู้หญิงนะทุกคนตอนนี้ มันนิ่งไปละนิว เดี๋ยวพี่ไปเอาเชือกอีกอันหนึ่งมัดขามันก่อน
มันเลยพี่
มันนิ่งไปแล้วนะ มึงตายแน่
เราไม่มีใครช่วยมึงแน่
กูจะให้มึงทรมานตายอยู่นั่นแหละ เอิง
ลิ้นเยอะนะมึง
แปลงกายคนไปทั่วเหรอฮะ เฮ้ย นิวเอามันขึ้นได้ไหม ต้องผ้าถุงคลุมไว้เป็นนี้ตลอดนะทุกคน เดี๋ยวมันเนี่ย จะ ดิสมันเนี่ยจะกลับมาอีกนะ อุ้มนะนิว ไปมาต้นไม้ต้นนั้น เออ เชือกอีกอันหนึ่งอะ จับมันจับมันเนี่ย ผมเนี่ย จะ เสกเชือกนี้ให้แบบว่า ผีตัวไหนเนี่ยมักช่วยมันไม่ได้นะ นอกจากจะเป็นคนเท่านั้นที่จะแกะเชือกนี้ได้ ถ้าเป็นพวกลูกศิษย์มาเหลืออะไรมาช่วยมันเนี่ยจับเชือกเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะร้อนทันทีนะทุกคน มัดมันตรงนี้นะนิ้วนะ
เอาตรงนี้แหละพี่
อันนี้
เจ็บปวดปวดร้อนประสาทปวดร้อนมึง
อืมหายพันอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้
มันทำนะ มันจะหนีไม่ได้นะ มันจับเชือกนี้มันก็จะร้อนเองนิว
มึงไม่ต้องร้องมึงไม่ต้องร้อง
นี่แหละมันเข้าไปในหมู่บ้านหลายรอบแล้วไอ้คนเนี้ย ไอ้ตนเนี้ยนะ มันเข้าไปในหมู่บ้านทำไมฮะ
ใช่ที่ผมไหม ลิ้นเยอะเหรอลิ้นเยอะเหรอรอบนี้ออกไปไม่ได้แน่มึง
อยู่ตรงนี้ไปแล้ว เงียบๆยังดูมันแล้วนะตอนนี้ มันน่าจะนิ่งนะน้อง นี่ทุกคน นิ่งไปแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวมาสองคนมาหลอกล่อมันได้ด้วยนะ เมื่อกี้ ถ้าไม่ได้น้องนิวนะผมเนี่ยแย่แน่นะ เฮ้ย
มีฝั่งคือบุญแล้วด้วย
เอาผ้าถุงคลุมหัวไปเนี่ยนะ
ใช่ที่สองผมเนี่ยเนี่ย
เพราะว่าเป็นผ้าถุงที่เลอะประจำเดือนผู้หญิงนะผมเนี่ยไปขอคนจากหมู่บ้านมานะทุกคน ก็ได้มา จับมันไปนี่แหละ แล้วก็ เหมือนว่าถ้าใครที่มาจับเชือกโดยไม่ใช่คนปกติเนี่ย จับเชือกเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะร้อนนะผมเนี่ยก็ได้เรียนมาจากท่านอาจารย์นั่นแหละนะทุกคน ตอนเช้าเนี่ยจะจับมันง่ายนะเพราะว่ามันจะลิ้นมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นไงนิว ไอเนี่ยมันแปลงกายเป็นพวกไปทั่วเลยนะ
ทั้งมือ
นี่นะ อยากให้ทุกคนเห็นหน้ามันมากว่ามันเป็นใครนะแต่ไม่กล้าที่จะเอาผ้าถุงเนี่ยออกนะเพราะว่า ผ้าถุงเนี่ย เป็นชั้นดีแล้วที่จะทำให้มันเนี่ยหมดฤทธิ์นะ หมดฤทธิ์ไปเรื่อยๆเราก็จะคุมแบบนี้ตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะผัดคนเนี่ยขึ้นมาดูนะถ้ามันหลุดไปได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะแค้นหนัก ใช่ไหมนิว
ใช่
มันน่าจะลงไปไอเนี้ยอาละวาดในหมู่บ้านแน่นอนเลย นี่นะเมื่อคืนจับมันไม่ได้ ไอ้สมิงมาจากไหนมึงบอกมาดิ ฮะ มึงมาจากไหน เหลือมันหมดแรงอะนิว
หมดแรงแล้วมั้งพี่
มันน่าจะหมดแรงพูดนะ
มาจากไหน
มาจากไหนฮะ บอกมาดิ มันไม่พูดอะไรแล้วนิว
ว่าไง
มาจากไหนฮะ มันตายอย่างวะนิว
ว่ามันน่าตาย ผมไม่รู้ไม่แน่นะ
หน้ายังไม่ตายขามันดิ้นอยู่ใช่ไหม
ใช่
หน้ายังไม่ตายนะ เฮ้ย เฮ้ย มึงพูดดิมาจากไหน
รู้ได้ไง ฮะ แล้วพี่เล็กก็ท่องคาถาทุกคน
มึงกล้าได้ไงมึงมา เป็นรูปร่างอาจารย์กูเนี่ยฮะ
ยอมแล้วอาจารย์อ่าขอแมวแล้วอ่า อ่า
มึงกล้าเล่นกับอาจารย์กูขนาดนี้เหรอฮะ
ยอมแล้วขอแมวแล้วอ่า อ่า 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 อ่า
อยู่นิ่ง
อ่าขอยอมแล้วอ่า
มาจากไหน
แล้วอ่า อ่า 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 อ่า
มาจากไหน ต้องรีบคุมนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเชือกมาอีกนะ มึงจะบอกไหมมึงมาจากที่ไหนฮะ
ขอยอมแล้ว
มันก็พูดยอมไปอย่างนี้แหละ
เมื่อคืนมึงแปลงกายเป็นพี่กูทำไม ฮะ
ขอแมวแล้ว
ไปเจอพี่กูที่ไหน
อ่าขอแมวแล้ว ขอยอมแล้ว อ่า
ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ให้เพื่อนผมเนี่ยเอาเชือกขึ้นมามัดมันต่อดีกว่านะ แล้วก็ มัดมันเพื่อสำรองไว้นะทุกคน แต่เชือกเนี่ยบอกเลยว่ามันหลุดไม่ได้แน่นอนผมรับประกันเลย นอกจากจะมีคนที่เป็นปกติเนี่ยมาแกะมันนะ เนี่ยน้องเดี๋ยวว่าเราเนี่ยกลับก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวให้คนอื่นเนี่ย
ก็ ได้เลยพี่
ขึ้นมาดูมันต่อดีกว่ากลัวมันเนี่ยจะหลุดออกไปได้นะ ไม่รู้ว่าจะมีผีตนใดเนี่ยเป็นที่เป็นบริวารมันเนี่ยจะมาช่วยหรือเปล่า โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมกับ เดี๋ยวผมกับน้องนิวเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะ ก็ไอเนี่ยมันก็จะมัดไว้แบบนี้แหละ ลองมัดมันแบบนี้ไปเรื่อยๆดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ ปล่อยมันแห้งตายด้วยนะนิวเนาะ
ได้พี่
เนี่ย ตรงห้างที่มันชอบอยู่นะ
ตอนที่บริ
ปล่อยมันแห้งตายไปเลย
บริวารมาก็ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเชือกเนี้ย พี่รับประกันเลยว่า อะไรทำไม่ได้แน่นอน นี่นะผมเนี่ยได้ใช้เล็บพญาครุฑเนี่ยจัดการมันนะไม่แกะ อยู่เลยนะ แล้วมันร้องอดอวยใหญ่เลย โอเคเดี๋ยวผมกับน้องเนี่ยก็จะเดินทางกลับเกาะแล้วกันทุกคน ไปเนียว
ไปพี่
โอเคทุกคนเดี๋ยว ก็ฝากติดตามคลิปหน้านะ ผมเนี่ยจะขึ้นมาดูมันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เราขอตัวเดินทางกลับกันก่อน ก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยไป
ผม ครับ
ฝาก